สิบนิ้วขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมครับเลขสามตัวบนออกหกสามเก้า หกสามเก้าเลขสองตัวล่างออกเก้าสาม เก้าสามฟังอีกครั้งนะครับผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเลขสามตัวบนออกหกสามเก้า หกสามเก้าเลขสองตัวล่างออกเก้าสาม รางวัลที่หนึ่งเลขสี่ตัวออกสามหกสามเก้า สามหกสามเก้ารางวัลที่สองเลขสี่ตัวออกศูนย์หกเก้าสาม ศูนย์หกเก้าสามครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ